เพื่อนเห็นไหมคะ มดแดงนะคะ มดแดงตัวใหญ่ๆค่ะ เขาก็จะมากัดกินใบมะเขือของเรานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นใบแหว่งๆแบบนี้ค่ะ และลูกมะเขือของเราก็จะไม่สวยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ดกมากนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แม่ปานก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ดูข้างล่างเขาค่ะ ก็จะดกดอกออกมาตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขาก็จะเป็นลูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ข้างในก็กินได้ค่ะ ลูกเขาจะไม่สวยนะคะ เป็นเพราะมดแดงมาอยู่ในต้นเขานะคะเพื่อนๆ ไต่เต็มไปหมดเลยนะคะ และเขาก็จะนำเพลี้ยมาอยู่ในต้นมะเขือของเรานะคะ ก็จะเป็นใบขนาดนี้เลยค่ะ เป็นใบแหว่งๆรูๆนะคะ นำเพลี้ยมาด้วยค่ะ ลูกเขาก็จะหยุดชะงักไม่เจริญเติบโตนะคะ เห็นไหมคะ เพลี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกำจัดวิธีไหนสูตรไหน เดี๋ยวเราไปรับทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพามา กำจัดมดแมลงเพลี้ยในต้นมะเขือของเรานะคะ วันนี้ก็จะมี2อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มะกรูดกับน้ำยาล้างจานนะคะ สารจับใบค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะใช้มะกรูด2ลูกนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ดีมากๆเลยนะคะ ก็ไล่มดแมลง ไล่เพลี้ยหนอนได้หมดนะคะเพื่อนๆ ข้างในเขาก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ เปลือกเขาก็จะมีสารหอมระเหยอยู่ในนี้นะคะ ไล่มดไล่แมลงได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ปางก็จะมาใช้นะคะ2ลูกเลยค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใส่ น้ำยาล้างจานสารจับใบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าไลปอนเอฟหรือว่าซันไลใช้ได้หมดนะคะ ไล่เพลี้ยมดแมลงได้เช่นกันค่ะ ดีเยี่ยมเลยนะคะ แม่ปางก็จะใช้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า 500 มล.นะคะ อยู่ในป๊อกกี้นี้แม่ปางก็จะใส่ไม่เต็ม1ลิตรนะคะ 500 มล.ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่ปางก็จะเปิดป๊อกกี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วแม่ปางก็จะใส่กรวยนะคะ กรองเอาแต่น้ำมะกรูดเขานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีเม็ดเดี๋ยวเขาจะไปอุดตันหัวฉีดนะคะ นี่เห็นไหมคะ เม็ดเขาเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะใช้บีบลงไปเลยนะคะ บีบใส่กับป๊อกกี้เลยค่ะ แม่ปานก็จะกรองเอาแต่น้ำเขาค่ะ บีบลงไปเลย น้ำเหลืองๆเขาอยู่ในเปลือก ก็จะลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กลิ่นเขาก็จะหอมนะคะ แต่แมลงไม่ชอบนะคะเพื่อนๆ บีบไปเลยค่ะ วันนี้ก็ใส่2 ลูกไปเลย เข้มข้นเลยนะคะ พอเรากรองเอาแต่น้ำมะกรูดแล้วนะคะ และแม่ปานก็จะใส่น้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ไป1 ช้อนชาเลยนะคะ เขาก็จะไล่มดแมลงได้ดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ สูตรนี้เราก็ใช้อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ กับต้นพริกต้นมะเขือ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลของเราใช้ได้หมดค่ะ ค่ะปิดฝาแล้วเขย่าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นต้นมะเขือต้นพริกของเราได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วเราก็มาฉีดพ่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ มดแดงอยู่ใต้ใบเขานะคะ แล้วก็เพลี้ยด้วยค่ะ เพื่อนๆพ่นเลยเห็นไหมคะ ยังไม่ถึงวินาทีเลยนะคะ เพื่อนๆอยู่หมัดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาให้แนบนิ่งเลยนะคะ พ่นเลยค่ะ มดแดงพันธุ์นี้เขาจะชอบมาอยู่กับต้นมะเขือนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้มะเขือเราผลไม่สวยนะคะ เป็นจุดๆดำๆค่ะเพื่อนๆ พ่นเลย นี่ค่ะหนอนชอนใบนะคะเพื่อนๆ เราก็ป้องกันไว้เลย พ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วๆเลยนะคะ แนบนิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ดูเขามาอยู่ตรงนิ้วของแม่ปานนะคะ พ่นเลยค่ะ เขาจะหายใจทางผิวหนังนะคะ มะเขือของแม่ปานเขาก็จะออกดอกตลอดเลยนะคะเพื่อนๆผลดกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพุ่มใหญ่นะคะเพื่อนๆต้นมะเขือต้นนี้ค่ะ พุ่มใหญ่มากดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะไต่อยู่ข้างล่างค่ะแล้วก็ฉีดพ่นเลยนะคะ ใบแหว่งๆรูๆเห็นไหมคะ ฉีดพ่นเลย นี่ เอาให้แนบนิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะดื้อนะคะเพื่อนๆ เราต้องมาทำเขาบ่อยๆนะคะถ้าเขาระบาดมากเราก็ทำอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งได้เลยนะคะ เขาก็จะดื้อหน่อยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นิ่งแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นรูๆไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำมะกรูดเขาก็จะหอมนะคะแต่แมลงเขาไม่ค่อยชอบนะคะเพื่อนๆ กับน้ำยาล้างจานค่ะ ค่ะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นหนอนชอนใบนะคะใบ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ